ชีวิตคนเราก็เหมือนสายน้ำ ต่อให้เจอทางตันอย่างไร ก็มีที่ไปได้เสมอ คนเรามันเปรียบเสมือนแม่น้ำที่ไหลไปได้เรื่อยๆ ไม่มีหยุด สายน้ำนั้นสามารถเอาชนะอุปสรรค คดเคี้ยวผ่านภูมิประเทศ และบางครั้งมันก็เบาบาง บางครั้งมันก็สามารถจะส่งพลังที่ทำลายล้าง เช่นทำลายสะพานทำลายเส้นทางได้อย่างดุเดือด การเดินทางของชีวิตเราก็เช่นกัน ชีวิตคนเรานั้นมันเป็นพลังที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ยอมหยุดนิ่ง และในการเดินทางครั้งนี้หากคุณต้องเจอกับทางตัน ดูเสมือนว่าคุณผ่านมันไปไม่ได้ แล้วในหลาย ๆ ครั้งสายน้ำของเรา มันก็จำเป็นที่ต้องเลือกเดินทางเดินของเขาเองเหมือนกัน ว่าจะไหลผ่านเรื่องนั้นได้อย่างไร ไหลผ่านอุปสรรคได้อย่างไร แม่น้ำมีทิศทางที่มันจะไหลไปเสมอ มีเส้นทางที่มันจะสร้างใหม่ได้เสมอ และมีสถานที่ที่มันจะต้องไหลเทไป เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยากและยืนต่อหน้าสิ่งที่ดูเหมือนเป็นทางตัน มันย่อมมีทางแก้ไขเสมอ มีหนทางข้างหน้าเสมอ เช่นเดียวกับแม่น้ำที่หาทางวิ่งไปรอบๆ หรือไหลไปรอบๆก้อนหิน ตัดผ่านภูเขา หรือแม้แต่สร้างเส้นทางใหม่ เราก็มีความสามารถโดยธรรมชาติในการเอาชนะเรื่องราวที่เลวร้ายเหล่านั้น ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เดินทางต่อไป เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก เมื่อเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความท้าทาย เราต้องไม่สูญเสียความหวัง เพราะในที่สุดแม่น้ำก็จะหาทางไปสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เราก็สามารถค้นพบแนวทาง ค้นพบเส้นทางใหม่ที่จะผ่านความซับซ้อนของชีวิตได้เช่นกัน ในทุกปัญหามีโอกาส ในทุกความท้าทาย โอกาสสำหรับการเติบโตและนวัตกรรม ขึ้นอยู่กับที่เราจะใช้ภูมิปัญญา ความคิดสร้างสรรค์และความกระตือรือร้นร่วมกันของพวกเรา การฝ่าฟันอุปสรรคของชีวิต เพราะในการเดินทางของชีวิตนี้ มันเช่นเดียวกับกระแสน้ำที่ไหลไม่หยุดหย่อน ย่อมมีสถานที่ที่ต้องไปเสมอ และมีทางออกให้ค้นหาอยู่เสมอ ก่อนจากกันไป ลุงตี่ก็มีโปรเจกต์ว่ายน้ำฟรี สอนให้ทุกคนสามารถลอยตัวได้ แล้วก็ว่ายน้ำสนุก อยากให้คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเอาตัวรอดได้ ถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็ลงทะเบียนผ่านหน้าลิงก์โปรไฟล์มาได้เลยนะครับ เนื่องจากคนสนใจเป็นจำนวนเยอะมาก เราก็รับเป็นรอบ รอบละประมาณ สามสิบ คนเท่านั้น ลงทะเบียนก่อนได้เรียนก่อนนะครับ แล้วพบกันครับ